เพลง ในช่วงเวลาแห่งความตึงเครียดที่สุดในประวัติศาสตร์ร่วมสมัยของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อฮุนเซนผู้นำสูงสุดของกัมพูชาได้ออกคำสั่งบัญชาการทัพด้วยตัวเองพร้อมประกาศกวาดล้างพื้นที่เป้าหมายทางฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือด้วยกำลังทหารเต็มอัตราศึกไม่เพียงแต่เป็นการเคลื่อนไหวทางทหารที่สร้างความตกตะลึงแต่ยังส่งสัญญาณเตือนภัยที่รุนแรงที่สุดต่อประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศไทยซึ่งในที่สุดก็ต้องเผชิญกับการโจมตีอย่างหนักหน่วงในหอลายจุดพร้อมกันกองกำลังที่นำโดย ฮุนเซนในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ทหารราบธรรมดาแต่ประกอบด้วยยุทโธปกรณ์ชั้นนำของประเทศทั้งรถถังหลัก ห้าสิบห้า ที่ดัดแปลงใหม่ให้สามารถรับแรงปะทะจากอาวุธต่อต้านรถถังยุคใหม่โดรนลาดตระเวนติดอาวุธรุ่นล่าสุดที่สามารถโจมตีแบบแม่นยำจากระยะไกลและหน่วยรบพิเศษที่ได้รับการฝึกมาเป็นพิเศษจากประเทศพันธมิตรในเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังคำสั่งของฮุนเซนถูกปล่อยออกมากองกำลังหลายพันนายได้เคลื่อนพลเข้าสู่เขตแดนใกล้กับประเทศไทยโดยไม่ประกาศล่วงหน้าการโจมตีเริ่มขึ้นอย่างสายฟ้าแลบด้วยการยิงปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ถล่มฐานที่มั่นชายแดนไทยอย่างต่อเนื่องเสียงระเบิดดัง กระหึ่มท่ามกลางความโกลาหลของคนลาอือนอในพื้นที่ใกล้เคียงทหารไทยต้องเคลื่อนกำลังเข้าไปตั้งแนวรับแบบฉุกเฉินโดยไม่มีเวลาเตรียมตัวล่วงหน้าจุดที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดคือบริเวณชายแดนจังหวัดศรีสะเกษและสุรินทร์ซึ่งถือเป็นแนวปะทะหลักของทั้งสองฝ่ายการโจมตีของกัมพูชามีความซับซ้อนและแม่นยำในระดับที่น่าตกใจเห็นได้ชัดว่าฝ่ายฮุนเซนได้วางแผนล่วงหน้าอย่างละเอียดพร้อมทั้งได้รับข้อมูลข่าวกรองที่แม่นยำโดยเฉพาะตำแหน่งของยุทโธปกรณ์หลักของไทยในแนวหน้าที่ถูกโจมตีอย่างตรงจุดการเคลื่อนพลของฮุนเซนไม่ได้จำกัดอยู่แค่การโจมตีแนวชายแดนแต่ยังแทรกซึมเข้ามาในพื้นที่เชิงลิฟอร์โดยใช้กลยุทธ์ตีแล้วหนีของหน่วยพิเศษที่ฝึกมาเพื่อปฏิบัติการแบบกองโจรพวกเขาเข้าทำลายเส้นทางส่งกำลังบำรุงของไทยทำให้หน่วยในแนวหน้าขาดแคลนกระสุนและอาหารอย่างรวดเร็วกองทัพไทยไม่อาจนิ่งเฉยพลป.อ่างเฉลิมชัยสิทธิสาผู้บัญชาการทหารบกไทยในเวลานั้นได้ออกคำสั่งระดมกองกำลังเสริมจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางเข้าร่วมปฏิบัติการตอบโต้กองพลทหารราบที่หกจากขอนแก่นและกองพลทหารราบที่สามจากนครราชสีมาได้รับคำสั่งให้เคลื่อนพลด่วนเพื่อเสริมกำลังแนวชายแดนขณะเดียวกันกองทัพอากาศไทยก็ได้ส่งเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก และเครื่องบินโจมตีแบบอัลฟาแซดขึ้นบินเพื่อกดดันทางอากาศโดยมุ่งเป้าไปยังจุดที่พบการเคลื่อนไหวของกองกำลังกัมพูชาอย่างชัดเจนทว่ากัมพูชาก็ไม่ใช่ได้คู่ต่อสู้ที่อ่อนแอพวกเขาได้จัดตั้งหน่วยป้องกันภัยทางอากาศเคลื่อนที่พร้อมใช้ระบบ เอ็ม เอ ดี เอส อย่างและซิเกอร์ที่ได้รับมาจากเครือพันธมิตรทำให้เครื่องบินรถไทยต้องบินในระดับความสูงที่ปลอดภัยส่งผลให้ ประสิทธิภาพการโจมตีลดลงภาพที่เห็นในสนามรบคือความโกลาหลเต็มรูปแบบฝ่ายไทยต้องรับมือกับทั้งการโจมตีภาคพื้นดินและการลอบโจมตีจากหน่วยรบพิเศษที่แฝงตัวเข้ามาในแนวหลังของไทยหลายพื้นที่กลายเป็นเขตสี แดงที่ไม่สามารถเข้าไปได้เนื่องจากมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องพลเรือนต้องอพยพออกจากบ้านเรือนนับหมื่นชีวิตบางส่วนติดอยู่กลางสมรภูมิและต้องรอความช่วยเหลือจากหน่วยกู้ภัยภายใต้การคุ้มกันของทหารท่ามกลางความโกลาหลทั้งหมดนี้ฮุนเซนยังคงบัญชาการอยู่จากห้องสงครามที่ตั้งขึ้นชั่วคราวในจังหวัดพระวิหารมีรายงานว่าเขาใช้วิทยุสื่อสารความถี่พิเศษในการสั่งการโดยตรงไปยังผู้บัญชาการสนามรบและมีการสั่งเปลี่ยนแผนการรบในแบบเรียลไทม์ตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงแดงอย่างรวดเร็วคำถามที่หลายฝ่ายสงสัยคือทำไมฮุนเซนจึงตัดสินใจเคลื่อนไหวด้วยตนเองในครั้งนี้ นักวิเคราะห์เชื่อว่าเป็นเพราะความกดดันทางการเมืองภายในประเทศรวมถึงความต้องการฟื้นฟูอิทธิพลของตนในภูมิภาคหลังจากที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในช่วงหลายปีที่ผ่านมาฮุนเซนอาจมองว่าการแสดงแอสนยยานุภาพในครั้งนี้จะเป็นการส่งสัญญาณว่ากัมพูชายังคงแข็งแกร่งและไม่มีใครควรประมาทในด้านหนึ่งกองทัพไทยก็ต้องรับมือกับความไม่แน่นอนอย่างหอนการโจมตีที่รวดเร็วและรุนแรงเกินกว่าที่คาดการทำให้แผนรับมือฉุกเฉินที่เคยวางไว้ต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลามีการเรียกกำลังจากหน่วยทหารพรานหน่วยรบพิเศษและแม้กระทั่งการเตรียม การใช้กองกำลังสำรองทั่วประเทศในบางพื้นที่มีการเรียกทหารกองหนุนให้รายงานตัวเพื่อเตรียมเข้าประจำการในพื้นที่เสี่ยง แม้จะมีการโต้กลับอย่างต่อเนื่องแต่การโจมตีของกัมพูชาไม่ใช่เพียงแค่แรงปะทะทางทหารยังมีกลยุทธ์สงครามจิตวิทยาที่แซบแอซึมเข้ามาด้วยทั้งการปล่อยข่าวปลอมผ่านโซเชียลมีเดียการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารเพื่อทำให้ประชาชนตื่นตระหนกและการสร้างภาพว่ากองทัพไทยกำลังพ่ายแพ้ในการรบทำให้ฝ่ายไทยต้องเร่งจัดตั้งศูนย์สื่อสารและประชาสัมพันธ์เพื่อตอบโต้ข้อมูลเท็จอย่างรวดเร็วสถานการณ์ตึงเครียดถึงขีดสุดเมื่อ ฮุนเซนสั่งให้กองพลที่สองของกัมพูชาบุกเข้าใกล้ชายแดนไทยมากขึ้นพร้อมระดมยิงใส่ฐานทัพไทยในระยะประชิดทหารไทยต้องใช้รถทั้งแบบ เอ็ม หกสิบ เอ สาม และรถเกราะล้อยาง วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ในการโต้กลับพร้อมทั้งใช้เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องแบบ ดี ที ไอ หนึ่ง จี ที่ผลิตในประเทศเพื่อสกัดกั้นการรุกคืบของศัตรูในเวลาเดียวกันการเจรจาสันติภาพก็เริ่มต้นขึ้นเบื้องหลังโดยมีประเทศมหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐอเมริกาเข้ามาเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยทั้งสองฝ่ายต่างถูกกดดันให้ยุติความขัดแย้งก่อนที่สถานการณ์จะบานปลายไปสู่สงครามเต็มรูปแบบการเจรจาใช้เวลานานหลายวันโดยมีการแลกเปลี่ยนข้อเสนอ ข้อเรียกร้องและแผนการลดระดับความรุนแรงที่ซับซ้อนท้ายที่สุดเมื่อการเจรจาประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งฮุนเซนจึงประกาศยุติปฏิบัติการทางทหารชั่วคราวและสั่งถอนกองกำลังบางส่วนกลับไปยังชายแดนของตนทว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ได้ทิ้งร่องรอยลึกทั้งในเชิงยุทธศาสตร์และความเชื่อมั่นระหว่างประเทศแม้จะสงบลงชั่วคราวแต่สถานการณ์ยังคงตึงเครียดประเทศไทยต้องยกระดับการป้องกันตนเองอย่างสูงสุดมีการติดตั้งระบบเรดาร์สร้างฐานทัพถาวรเพิ่มเติมและปรับแผนยุทธศาสตร์รับมือภัยคุกคามในอนาคตเรื่องราวของ Final Cost ครั้ง นี้เป็นบทเรียนอันแสนเจ็บปวดที่ทั้งภูมิภาคต้องจดจำและอาจเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ความสงบในวันนี้อาจเป็นเพียงเงาสะท้อนของพายุที่ยังไม่จบแม้จะมีการยุติปฏิบัติการทางทหารชั่วคราวตามผลจากการเจรจาแต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังม่านกลับชวนให้ขนลุกเมื่อพบว่าในความเงียบงามนั้นฮุนเซนยังคงเคลื่อนไหวในเชิงลับไม่เพียงแต่สั่งถอนกำลังบางส่วนแต่ยังแอบเสริมยุทโธปกรณ์น้ำใหม่เข้าไปในแนวชายแดนด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สอดแนมจากฝ่ายท้ายตรวจพบคลื่นสัญญาณวิทยุทหารในระดับที่ผิด ปกติบ่งบอกถึงการเตรียมการครั้งใหม่ที่อาจรุนแรงกว่าเดิมรายงานข่าวกรองชี้ว่าฝ่ายกัมพูชากำลังจัดตั้งหน่วยทัพผสมแบบเคลื่อนที่เร็วประกอบด้วยยานกรอบล้อยางรุ่นใหม่พร้อมโดรนจู่โจมและกองกำลังรบพิเศษที่ผ่านการฝึกจากต่างประเทศจุดประสงค์ไม่ใช่แค่การป้องกันเขตแดนแต่คือการเตรียมพร้อมสำหรับการรุกล้ำเชิงลึกเข้าไปในพื้นที่ต่อในของฝั่งไทยหากมีโอกาสฝ่ายไทยตอบโต้โดยการระดมอาวุธล้ำสมัยเข้ามาเสริมกำลังชายแดนอย่างรวดเร็วโดรนลาดตระเวนสกายสอเกาและ วี ที โอ แอล โดรนจากโครงการความร่วมมือไทยเกาหลีใต้ถูกส่งเข้าประจำการทันทีเพื่อจับตาการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ให้มีการลอบโจมตีแบบครั้งแรกเกิดขึ้นอีกนอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการร่วมชายแดนระหว่างท่าทัพบกทัพอากาศและสำนักงานข่าวกรองกลางเพื่อประสานงานกันอย่างมีประสิทธิภาพเป้าหมายคือไม่ให้เหตุการณ์ซ้ำรอยเดิมกลับมาเกิดขึ้นอีกและพร้อมต่อตอบทันทีหากพบความเคลื่อนไหวผิดปกติแม้เพียงเล็กน้อยแต่สถานการณ์กลับทอรีบขันอีกครั้งเมื่อเกิดเหตุระเบิดรุนแรงบริเวณตลาดชายแดนช่องสองงามในพื้นที่ไทยทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งทหารและพลเรือนกว่า ยี่สิบ รายบาดเจ็บอีกนับร้อยเสียงระเบิดดังก้องข้าม ไปยังฝั่งกัมพูชาทำให้เกิดความตึงเครียดอีกระลอกมีการกล่าวหากันไปมาว่าใครเป็นฝ่ายก่อเหตุรัฐบาลไทยออกแถลงการอย่างเป็นทางการประณามการกระทำที่ไม่ใช่แค่ละเมิดอธิปไตยแต่ยังเป็นอาชญากรรมสงครามขณะเดียวกันฮุนเซนก็ออกแถลงการตอบโต้ทันที่อ้างว่าการระเบิดดังกล่าวเกิดจากกลุ่มติดอาวุธนอกเหนือการควบคุมและไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลกัมพูชาแต่นั่นไม่สามารถลบล้างความโกรธแค้นในใจของประชาชนไทยได้กระแสเรียกร้องให้ตอบโต้ทางทหารดังขึ้นทุกวันมีการชุมนุมหน้ากระทรวงกลาโหมเรียกร้องส่องให้ใช้มาตรการรุนแรงเพื่อปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนใน ที่สุดกองทัพไทยได้เริ่มปฏิบัติการลมตะวันออกซึ่งเป็นแผนการเชิงรุกที่ออกแบบมาเพื่อกดดันกัมพูชาอย่างเป็นขั้นเป็นตอน เริ่มจากการโจมตีเป้าหมายทางลิฟอร์ด้วยโดรน ติดอาวุธและการปิดล้อมทางยุทธศาสตร์เพื่อจำกัดการขนส่งของฝ่ายตรงข้ามรวมถึงการแทรกแซงสัญญาณสื่อสารเพื่อทำให้ศัตรูขัด การติดต่อเครื่องบินรบ แจส สามสิบเก้า จี พี อี เอ็น และ เอฟ ห้า ที เอส ที่ขึ้นบินเป็นระลอกเหนือฟากฟ้าชายแดนขณะเดียวกันหน่วยรบพิเศษจากกองบัญชาการสงครามพิเศษได้เริ่มภารกิจแทรกซึมเข้าพื้นที่เป้าหมายในเวลากลางคืนเพื่อลอบทำลายคลังอาวุธสำคัญของฝ่ายตรงข้ามฝั่งของฮุนเซนไม่ยอมแพ้กลับใช้ กลยุทธ์เงียบแต่โหดโดยการส่งนักแม่นปืนและหน่วยลอบสังหารเข้าโจมตีเป้าหมายสำคัญของไทยเช่นศูนย์สื่อสารการขนส่งน้ำมันและแหล่งส่งกำลังบำรุงทำให้กองกำลังไทยต้องย้ายศูนย์บัญชาการชั่วคราวหลายครั้งในช่วงเวลาสั้นแม้ในสนามรบจะดูเดือดแต่เกมทางการทูตก็ดำเนินไปคู่ขนานอาเซียนต้องเรียกประชุมฉุกเฉินกลางดึกเพื่อหาทางยุติความขัดแย้งที่อาจลุกลามไปทั้งภูมิภาคประชาคมโลกจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะจีนและรัสเซียซึ่งมีผลประโยชน์ในพื้นที่นี้ขณะที่สหรัฐอเมริกาประกาศให้ความช่วยเหลือด้านข่าวกรองแก่ไทยทันทีในด้านของประชาชน ความวิตกกังวลพุ่งสูงมีการรกตุนอาหารน้ำมันและข้าวของจำเป็นอย่างเร่งด่วนหลายจังหวัดใกล้ชายแดนถูกประกาศให้เป็นเขตพิเศษมีการตั้งจุดตรวจทุก ห้า กิโลเมตร และห้ามประชาชนออกจากบ้านยามวิกาลเสียงไซเรนเตือนภัยดังทุกคืนภาพของทหารที่ลาดตระเวนตามถนนกลายเป็นภาพปกติในชีวิตประจำวันของชาวบ้านทุกคนต่างเฝ้าไร้อว่าเหตุการณ์นี้จะจบลงอย่างไรและจะต้องสูญเสียอะไรไปอีกในอีกด้านหนึ่งสิ่งที่หลายคนคาดไม่ถึงก็คือปฏิบัติการของฮุนเซนในครั้งนี้ไม่ได้มีแค่เป้าหมายทางการทหารแต่ยังแฝงไปด้วยการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองภายในประเทศของ และสิ่งที่คนไม่คาดคิดที่สุดก็คือสงครามครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการแสดงแสนยานุภาพทางทหารของฮุนเซนเท่านั้นแต่ยังเป็นการจัดวางเกมอำนาจทางการเมืองภายในประเทศของเขาเอง เขาค่อยๆจัดวางพรรคพวกในตำแหน่งสำคัญและกวาดล้างฝ่ายค้านอย่างเป็นระบบ สงครามครั้งนี้หรือที่ผู้คนเรียกมันว่าฟินาลอสจึงไม่ใช่แค่เรื่องของกระสุนระเบิดหากแต่เป็นเรื่องของการเมืองระดับภูมิภาคความทะเยอทะยานของผู้นำคนหนึ่งที่อาจเปลี่ยนชะตาของทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และน่าเศร้าที่สุดคือผู้คนธรรมดาอย่างเรากลับต้องเป็นผู้แบกรับผลของสงครามที่เรา ไม่เคยเลือก